สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่กับเกม Arknights นะครับ ในคลิปนี้จะมารีวิวตัวละคร Saileach นะครับ Saileach เป็นตัวละคร Vanguard สายธงนะครับ สายถือธง โดยที่มีระดับ 6 ดาวนะ มาดูกันที่ skill ติดตัวนะครับ trait นี่ก็จะเป็นปกติของสายนี้ก็คือเมื่อ เปิดใช้งาน skill อยู่จะบล็อกศัตรูไม่ได้นะครับ ก็คือจะปล่อยไหลผ่านไปเลย แต่ก็เดิมก็บล็อกแค่1อยู่แล้วด้วยนะ talent ที่1นะครับ เมื่อลงสนามจะลงมาพร้อมกับ banner ก็คือ ถือธงลงมาด้วยนะครับ ทำให้รอบๆตัวนางเนี่ย8ช่องรอบตัวเนี่ย จะ buff นะครับให้กับเพื่อนร่วมทีม ทำให้มี SPD หรือว่าความเร็วในการโจมตีเพิ่มขึ้นบวก 10 นะครับ ส่วนศัตรูเนี่ยจะติด debuff นะครับ ความเร็วในการโจมตีลดลง 10 หน่วยนะ ก็ talent ที่2ครับ เมื่อลงสนามจะทำให้โอเปอเรเตอร์หรือตัวละครตัวถัดไปเนี่ยใช้ DP cost ลดลง 2 หน่วยนะครับทำให้ลงสนามได้ง่ายขึ้นใช้ DP ลดลงนะแต่แค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับ แล้วก็จะไอตัว talent นี้ก็จะหายไป ต่อมานะฮะ skill 1นะครับหลอด skill เด้งเองเป็น skill กดใช้นะอันนี้ของผมอัพขึ้น M3 นะครับ SP ตั้งต้น 15 ใช้ SP 26 ระยะเวลา skill 8 วินาที จะเมื่อเปิดใช้งานจะหยุดโจมตีนะครับ แล้วก็ DP จะค่อยๆเด้งขึ้นจนถึง 18 หน่วยนะครับ ตลอดระยะเวลา skill โดยที่เลเวลของ skill เนี่ยจะมีผลแค่กับ ค่า SP ตั้งต้น แล้วก็ SP ที่จะใช้ในการเปิดใช้ skill เท่านั้นนะครับ เพราะงั้นอันนี้ก็ถ้าจะใช้ตัวนี้เนี่ยก็แนะนำว่าอัพขึ้น M3 แต่ส่วนตัวผมแนะนำว่าอย่าพึ่ง ปั้นตัวนี้นะครับ เพราะหลายๆ หลายอันเนี่ย skill ไปทับ role กับของเบอร์เทิลก็คือตัวธงระดับ 4 ดาว อย่างเช่น skill นี้ก็ทับ แต่ว่าถึงแม้ skill จะผลจะดีกว่า แต่ว่านางก็ยังใช้เป็นตัวละครที่ใช้ DP สูงกว่าเมอร์เทิลที่เป็นระดับ 4 ดาวนะครับเมอร์เทิลใช้ 8 DP ในการลง ส่วนนางเนี่ยใช้ 12 นะครับ ก็เดี๋ยวฟังต่อไปเรื่อยๆแล้วกัน เดี๋ยวผมจะค่อยๆอธิบายว่าทำไมนะครับ ถ้าส่วนมากเนี่ยผมก็ไม่ค่อยได้หยิบนางมาใช้เลยเพราะว่าเมอร์เทิลลงง่ายกว่า ก็เร่ง DP ได้ ก็ ใกล้ๆกันนะครับ ไม่ได้ต่างกันมาก ต่อมานะครับ skill 2หลอด skill เด้งเองเป็น skill กดใช้นะครับ อันนี้ที่เลเวล7นะ SP ตั้งต้น 12 ใช้ SP 32 นะก็ค่อนข้างจะสูงประมาณหนึ่ง ระยะเวลา skill 15 วินาทีนะครับ เมื่อกดใช้จะหยุดโจมตีเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะค่อยๆเด้ง ตัว DP นะครับ DP ค่อยๆเด้งขึ้นถึง 20 หน่วย ซึ่งอันนี้ก็จะ fix ไม่ว่าจะเลเวล skill ไหนจะ 20 หน่วยตลอดระยะเวลา skill นะครับ ค่อยๆเพิ่มขึ้น ปาธงนะครับ ไปตำแหน่งที่เพื่อนร่วมทีมที่มี HP ต่ำที่สุดนะครับ HP percentage นะ เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ต่ำที่สุดในระยะนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นระยะให้ดู โดยที่ตัวละครนั้นนะที่ได้ buff จะ defense นะครับ เพิ่มขึ้น 35%แล้วก็จะมีเด้ง HP หรือว่า heal เนี่ย เทียบเท่ากับ 35% ของพลังโจมตีของ Saileach นะครับ ทุกๆวินาที แล้วก็เมื่อ skill จบลงเนี่ยจะเก็บธงคืนนะครับ โดยที่ระยะของ skill จะเป็นตามภาพนี้ครับ จะเป็นตามที่ขึ้นบนหน้าจอนี้นะครับ โดยที่ถ้าไม่มีเพื่อนอยู่ในระยะเลยนะครับ Saileach จะ buff ให้ตัวเองแทนนะครับ จะปาธงใส่ตัวเองแทนนะครับ skill นี้ก็จะคล้ายๆกับของ Myrtle skill 2 แต่ของ Myrtle เนี่ยจะ heal ให้กับทุกคนในระยะ ส่วน Saileach เนี่ยจะเลือก heal ได้แค่ตัวละครเดียว แต่ว่า มีเปอร์เซ็นต์ในการ heal สูงกว่านะครับ อันนี้ก็ต้องเลือกใช้งานเอาตามแต่สถานการณ์นะ ต่อมานะครับ skill 3นะครับหลอด skill เด้งเองเป็น skill กดใช้นะครับ อันนี้ผม up ขึ้น M3 เพราะว่าตอนกระแสนางมาเนี่ยมีหลายคน แบบ hype กันมากบอก M3 ต้องขึ้น ไอ้ skill 3เนี่ยต้องขึ้น M3 นะครับ SP ตั้งต้น 7 นะครับ ใช้ SP 20 ระยะเวลา skill 10 วินาทีนะ เมื่อกดใช้งานนะครับ จะหยุดโจมตีแล้วก็เด้ง DP ขึ้นทันทีนะ อันนี้ไม่ต้องรอระยะเวลา skill DP เด้งทันที 10 หน่วยนะครับ ปาธงไปที่ตำแหน่งที่ศัตรูอยู่ศัตรูที่ยืนบนพื้นดินนะจะไม่นับศัตรูที่อยู่บนท้องฟ้านะครับศัตรูที่โดนก็จะได้รับ damage นะครับกายภาพ 300%แล้วก็ stun 3.5 วินาทีก็ค่อนข้างนานนะ แล้วก็ธงจะปักค้างเอาไว้ตลอดระยะเวลา skill โดยรอบๆธง 8 ช่องเนี่ย จะทำให้ติด slow นะครับศัตรูที่เข้ามาในระยะจะติด slow แล้วก็ติดสถานะ fragile นะครับ 30% fragile ก็คือทำให้โดน damage แรงขึ้นนะ โดยที่ผลของ debuff ธง อันหลังเนี่ยจะมีผลกับทั้งตัวบินแล้วก็ตัวบนดินนะครับ แล้วก็เมื่อระยะเวลา skill หมดลงนะฮะ ก็ธงก็จะถูกเรียกคืน โดยที่ skill นี้ระยะเวลาค่อนข้างจะสั้น 10 นาทีเท่านั้นแต่ก็ มาด้วยว่า skill ค่อนข้างจะใช้ได้บ่อย เพราะว่าใช้ SP ค่อนข้างต่ำนะครับ ทีนี้ตรงนี้ไอ้ตรงที่มันบอก ทำ ปาใส่ศัตรูที่อยู่บนพื้นเนี่ย ไอ้ตรงเนี้ย อาจจะมีการคลาดเคลื่อนในการแปลหรือเปล่าผมไม่มั่นใจนะ เพราะว่าจากที่ไปลองใน Paradox Simulation ก็ปาใส่ตัวบินได้ ซึ่งอันนี้ผมก็เลยงงว่าสุดท้ายแล้วมัน มีผลกับอะไรกันแน่วะ แต่ถ้าให้ผมเดานะครับ ไออันที่มันมีผลกับเฉพาะบนดินน่าจะเป็น damage กายภาพ 300% ส่วน stun เนี่ยปาไปยังมีผลอยู่ ซึ่งเดี๋ยวไปลง Paradox Simulation จะเห็นภาพมากขึ้นนะครับ ทีนี้มาดูที่ระยะ skill เดี๋ยวขอเปิดก่อน ระยะ skill จะอยู่ตามนี้นะครับคือศัตรูอยู่ในระยะก็จะปาไป แต่ถ้าไม่มีศัตรูในระยะเลยนางจะปาใส่ตัวเองนะครับแล้วก็จะได้รับ ผลแค่ว่า ติด fragile กับ slow นะครับ เพราะ stun มันจะมีผลแค่ตอนปาเข้าไปครั้งแรกนะ สรุปโดยรวมนะครับตัวละครนี้ ผมว่า ไม่ต้องรีบปั้นถ้ารู้สึกว่าอยากเล่นค่อยมาปั้นนะเพราะส่วนตัวเนี่ยตอนไฮกันมากๆก็แบบโอ้ต้องปั้นต้องปั้นรีบปั้นกันสุดท้ายแม่งมาแล้วไม่ได้ใช้ เพราะว่ามันใช้ DP ลงสูงกว่าตัวระดับ4ดาวอย่างเมอร์เทิลในการเร่ง DP นะครับ เพราะงั้นเมอร์เทิลก็ยังเป็นตัวที่ใช้งานได้ง่ายกว่าแล้วก็ยังไม่เจอสถานการณ์ที่ผมจะต้องหยิบนางมาใช้ skill 2หรือ skill 3เลยนะครับตั้งแต่เล่นมาเนี่ยผมยังไม่เจอเลยนะ เอาจริงๆเพราะงั้น แนะนำว่าไม่ต้องรีบปั้นรอแบบรู้สึกว่าอยากเล่นอยากหยิบมาเล่น แบบเนี้ยเราค่อยเอามาปั้นดีกว่านะหรือจะปั้นลงแค่ด่าน Paradox Simulation ก็แล้วแต่นะครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่ Paradox Simulation ครับ มาที่ Paradox Simulation นะครับ ให้เลือกเป็น skill 3นะ ก็ skill 3สำหรับใครที่เลเวล7นะครับอาจจะต้องใช้เวลานิดนึง
盾を構える。私の前に飛び出さないように。
ในการจัดการศัตรูนะครับมาถึงผมลง Saileach เลยนะ
ここに立つのは
ก็ลง
私の使命。了解。
ออนตามนะครับ
命令を。
skill พร้อมก็ปาได้เลยนะครับ ซึ่งมันจะปาใส่ตัวตรงกลางเพราะว่าเป็นตัวบนดินนะแต่ว่า
石が崩れていくのを
stun เนี่ยโดนทุกตัวที่บินอยู่เพราะไอ้ตัวพวกนี้มันเป็นตัวโดรนนะครับ
感じる。障害をすべてなぎ払うのが嵐の務め。
แล้วก็ Vanguard Bagpipe นะครับลง
ビクトリアのバグパイプ、
ไปเคลียร์ตัวพวกนี้
波状棒と共にマイル。
แต่ตรงเนี้ย มันจะมี ศัตรูเหลืออยู่บ้างซึ่งเดี๋ยวมันเดินมาก็จะโดนฮอนยิงตายไปเองสำหรับคนที่
思考を明晰にするは戦術。
skill level 7นะไม่ต้องห่วงนะครับ แล้วก็ตัวนี้บินมานะครับเห็นว่าฮอนจะยิงตัวบินไม่ได้แต่เข้าระยะปุ๊บปักธงป้างติด
命令を。想像したことある。
stun นะครับ
友も故郷も二度と戻らなくなることを。
แล้วก็ จะให้ฮอนยิงไป
障害をすべてなぎ払うのが嵐の務め。
ที่จริงตะกี้ผมเร็วไปนิดนึงด้วยถ้าเกิดให้ขึ้นไประยะช่องเนี้ยฮอนจะยิงตายได้ทันทีแต่เพราะอันนี้แล้วแต่ยังไงก็ตายอยู่ดีเพราะมันเดินวนไกลมาก ตัวนี้ผมก็รอ
私が聞いた慟哭を。子供たちの悲鳴が
ประมาณนี้ ให้ฮอนยิงครับ
聞こえる。
ซึ่งถ้าไม่ตายก็มันก็จะเดินวนเหมือนกันเหมือนเดิมเลย สำหรับใคร
廃墟で頭を上げようと必死な野草の姿をあなたが見せてくれた。
ที่เลเวล 7 ขอบคุณทุกคนที่ติดตามสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ก็ลาไปเท่านี้ครับสวัสดีทุกคนครับ
ありがとう。